อ๋อลองมาหลายตัวเจอกล่องทองเลยจบเลยใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเก้าสิบเฮ้ยถ้าโยโย่ แนะนำตัวสีทองเลยค่ะพี่ ถ้าเอาแบบเร็วสุดนะ ก็คือตัวเนี้ย แต่จริงๆ ถ้าถ้าเป็นกล่องดำหรือเป็นกล่องดำชมพูอันเนี้ย มันก็ลดนะ จะสั่งแล้วแนะนำหน่อย น้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดเหรอคะเจ็ดสิบสามเหรอคะอืม ถ้าจะเอาแบบ fact จริง ๆ เลยนะสำหรับเชียร์นะ คือเชียร์ชอบคู่นี้ในการกินด้วยกัน เพราะว่าอันเนี้ยพวกส่วนเกินอย่างแบบตรง หน้าท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาเรียกพุงหมาน้อยอะค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างช่วยได้ดีคือ แล้วมันจะได้ไป reset ลำไส้ ไป reset ไม่ให้มันมีพวกเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนตะกันที่มันอุดตันลำไส้อะค่ะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปกินในการช่วยบล็อกช่วย burn นะคะ แล้วก็บล็อกพวกของเก่าๆอะแล้วตัวเนี้ยมันใช้ L-carnitine ตัว fumarate มันจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ดีมากๆเลยนะคะ มีราสเบอร์รี่คีโตนด้วย เป็นรสสตรอเบอรี่ อันนี้ก็กินง่ายค่ะ กินง่ายมาก หนึ่งซองมันเท่ากับเจ็ดแคปซูลนะคะ คือถ้าให้เชียร์แนะนำจริงๆ เชียร์เชียร์ว่าคู่เนี้ย มันมันเห็นการเปลี่ยนแปลงอะสำหรับเชียร์นะ อืม โอ้ขอบคุณที่สนใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เป็นตัวนี้ อันนี้คือสุดยอดของ คือสูงสุดของของตัวตระกูลลดน้ำหนักละ
นี่เธอดูหุ่นฉัน ผลจากการกินชาเม่ซายเอส